สิงโตเดอะสตาร์นะคะ ตัวไม่มาแต่ส่งเสียงและส่งภาพมาอ่ะเราไปดูกันนะคะ
สวัสดีครับผมสิงโตเดอะสตาร์นะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับนำรูปภาพวาดที่ผมวาดกับมือเองเลยนะครับผมมาร่วมกับวิแลบนะครับศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยนะครับเพื่อร่วมไปประมูลในงานจิตสร้างฝันสานสายใยรวมน้ำใจสู่กองทุนยาครับ ครับผมและในภาพนี้นะครับผมก็ได้ตั้งชื่อว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นนะครับผมก็เป็นภาพที่ผม วาดมาจากความรู้สึกที่อยากให้กำลังใจนะครับผู้ป่วยนะครับแล้วก็อยากให้มีกำลังใจมากๆเหมือนดวงอาทิตย์ในยามเช้านะครับเหมือนแสงอรุณที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้มืดแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สว่างดังนั้นเรายังมีความหวังที่จะต้องต่อสู้อยู่ต่อไปนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจให้มากๆนะครับ ครับ
คม คมจริงๆครับ
ว่า ศรัทธาแล้วก็อยากมาร่วมสมทบทุนนะครับมาร่วมประมูลภาพของสิงโตก็มาได้นะครับในวันที่ สิบเก้า มกราคมนะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับมากันเยอะๆนะครับมารับบุญกันเยอะๆครับแล้วก็อยากจะอวยพรด้วยนะครับอวยพรให้สำหรับผู้มีจิตศรัทธาแล้วก็มาร่วมสมทบทุนในวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้บุญกุศลที่เราช่วยเพื่อนมนุษย์ในวันนี้นะครับส่งผลไปถึงทุกๆคนนะครับขอให้เจริญก้าวหน้ายิ่งไปในวันข้างหน้านะครับขอบคุณครับ
อ่า
กับสิงโตนะครับ เริ่มต้นกันที่ราคาเดิมถูกป่ะครับนิว
ดีไหมคะ
ราคาเดิมแล้วกันครับผม
อ่าเริ่มต้น ห้าพันบาท
ห้าพันบาท
ห้าพัน บาทครับผมเอาละครับใครจะเป็นผู้ที่จะประมูลท่านแรกครับ ห้าพัน บาทครับ แฟนคลับสิงโตไปไหนครับ
ยกมือเลยยกเลย
มาแล้วครับผม ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทนะครับขอโทษนะครับ คุณอัชรา ห้าพัน บาทนะครับเสียงแบบอัชราจ่าย ห้าพัน ค่ะ ตกใจนะฮะพันมาขา ห้าพัน มาปุ๊บจ่ายปั๊บทันที ห้าพัน แล้วครับมีใครจะแข่งคุณอัชราครับ ห้าพัน บาทนะครับโอ้โหนี่อ่ะยอมเหรอเนี่ยแฟนคลับสิงโตยอมเหรอครับ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ยอมไหมฮะ
ภาพเขามีความหมายน่ารักมากเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาทิตย์ก็ขึ้น
อ่า
คือจะบอกว่าอันนี้นี่คือ สิงโตฝนจนแขนกล้ามขึ้นเลยนะครับสีเดียว
อ่า
เอาสีเดียวเหรอ
คิดดูแล้วกันสีแบบว่านะ
ครับ ใช่ครับ
ครับ เจ็ดพันคุณอะไรครับ
เจ็ดพันแล้วครับ
ออกชื่อมา คุณหลุยเจ็ดพันครับคุณหลุยเจ็ดพันครับทางด้านนู้น ใครครับชื่ออะไร คุณบีเก้าพันครับคุณบีเก้าพันครับคุณบีเก้าพัน โอเคค่อยช่วยหน่อยคุณบีเก้าพันครับตอนนี้กล้ามแขนนะครับของน้องเนี่ยล้าไปหมดแล้วนะครับเพราะว่ากดสีลงไปได้แค่เก้าพันเองเหรอครับ
ใช่ครับ
หนึ่งหมื่นบาทครับคุณอัชราสู้อยู่นะครับ หนึ่งหมื่นบาท
จะบอกว่า
ผมผมชอบหน้าคุณอัชรามาก
ทำไมคะ
พี่ครับจะบอกว่าสีเนี่ยหมดเป็นกับหมดหมดเป็นแผงเลยครับผม
อ่าเห็นไหม
หมื่นหมื่นหนึ่ง
ใช่ครับ
หมดสีเป็นแผงเลยนี่นี่
ใช่ครับ น้องสะดุดและทำร่วงครับ
ช่วยลงมาดูหน้าคุณอัชราหน่อย พี่อยู่ใกล้ๆเลยพี่เสียวไส้อยู่เหมือนกัน ทางนี้ว่าไงครับ
ข้างหลังให้เท่าไหร่คะ
คุณบีหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับคุณบี หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับทีมคุณอัชราครับ คุณอัชรารับผิดชอบคนเดียวก่อน
คุณอัชราไม่บอก
ในฐานะที่หน้าแรงมากหันมาหน้าแรงมากชัดมากครับผม หมื่นสี่ครับ
หมื่นสี่แล้วนะคะสำหรับภาพของสิงโตนะคะ
หมื่นสี่ครับ หมื่นสี่พันบาทครับ หมื่นหกพันบาทครับ หมื่นหกพันบาทครับ คุณบีว่ายังไงครับ คุณบีว่ายังไงครับหนึ่งหมื่นหกพันบาทครั้งที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นหกพันบาทครั้งที่ สอง ทางนี้เห็นเชียร์บอกสามหมื่นไปเลยรับผิดชอบไหม แม่แม่แม่ลูกกัน หมื่นหกพันบาท
มากี่คนนะมากี่คนตรงนั้นมากี่คน
เอาอีกหน่อยไหม หมื่นหกพันบาทว่าไงครับ หนึ่งหกสี่สี่สี่แจกเบอร์อะไรหรือเปล่าเนี่ย หนึ่งหกสี่สี่สี่ตังทอนไม่มีอ่ะทางนั้นว่าไง หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดครับหมื่นเจ็ดพันบาทครั้งที่หนึ่ง หมื่นแปดพันบาทครั้งที่หนึ่ง หมื่นแปดพันบาทครั้งที่สอง
คุณอัชราพยักหน้าแล้วเท่าไหร่แล้วคะ
หมื่นแปดหมื่นแปด
อะไรคะ อ๋อ
ผมเนี่ยต้องต้องกระเด็นมาไกลๆนะฮะเพราะว่าหน้าคุณอัชราแรงมากเลยหนึ่งหมื่นแปดพัน
ไม่ไม่รู้ละ คุณคุณอัชราจะพยักหน้าอย่างเดียวเพราะฉะนั้นข้างๆเนี่ยบอกราคาขึ้นมาได้เลยนะคะ
ฮะหมื่นแปดพันบาทครั้งที่ สามครับ
นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันบาท
เชิญคุณอัชรานะครับรับ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญขึ้นมารับข้างบนเวทีเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย